สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแรงค์ดิวิชั่นกันนะครับ และนี่คือทีมของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะก็แบบอาจจะมีตัวสำรองเปลี่ยนมาบ้างครับแต่ที่เหลือก็เดิมๆเหมือนนี่เอ่อเล่นออนไลน์ ครั้งที่แล้วแล้วครับ ไปดูกันครับนี่นะครับ อยู่ที่ดิวิชั่นหก เริ่มเลยครับค้นหาคู่ ต่อสู้ของเรานั่นเอง จะเจอดิวิชั่นอะไร ดิวิชั่นแปดนะ คือว่าทุกดิวิชั่นครับมีแต่คนตึงๆทั้งนั้นแหละครับ นี่นะดูเช็คความฟิตหน่อยแล้วกัน โอ้โหนี่มาหัวตกนะ แต่ไม่ไม่ได้ตกสุด ไหนครับไปดูของเขาบ้างดีกว่านะอืมทีมก็ดีเลยนะครับ ดีเลย เอาเขากดพร้อมแล้วนะครับ เราก็มากดพร้อมมั่งเลยดีกว่านะครับ next อีกตาหนึ่งก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ Division ห้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าแบบถ้าคะแนนถึงก็น่าจะสคิปได้เลย ทีมอะไรเจอทีมอะไรไม่ได้สังเกตนะ บาเยิร์นเจอบาซ่า โอ้โค้ชไม่เหมือนกันนะ มาครับเขาได้เคลียร์ก่อน วาลาโฮวิชนะเริ่มเคลียร์ไปที่เนมา เนมา อยู่ที่โรนัลโดอาจจะไม่มีเสียงพากย์นะครับเราพากย์เองบรูโน่เฟร์นันเดสโอ้ยิงติดบล็อกครับเกือบแล้ว บอลที่เวร่า เวร่ามาที่เมสซี่เมสซี่ให้อิเนสตาอิเนสตาให้โรนัลโดโรนัลโดว่าไงโรนัลโดช้าครับส่งไม่ตรงด้วย เนมามาที่โรนัลโด โรนัลโดแทงครับปูโยดักได้สวย เขาส่งไม่ค่อยดีด้วยนะครับ บอลไปที่ปูโยอีกรอบ คิมิช เมสซี่อิเนสตา เจอราครับมาที่โรนัลโด โรนัลโด ส่งมาที่เนมาเนมาว่าไงเนมาโอ้โหช้าไปแล้วครับเทรนต์ดักได้ เทรนต์ว่าไงส่งมาที่บรูโน่บรูโน่แทงให้เอ็มบัปเป้แต่วีร่ายังดักได้ครับ อ้าวจ่ายไม่ดีอีกเรา บอลอยู่ที่วาลาโฮวิช วาลาโฮวิชให้เนมาเนมายิงด้วยขวาติดเซฟนอยเออร์เพิ่งชมไปนะครับว่าเหนียวก็เหนียวจริงๆนะ โดนเขาบุกแล้วยิงไปแล้วนะครับ เอาได้เราเหรอ เจอราร์ด มาที่คันเซโล เวรา ปูโยว่าไงครับปูโยไปที่เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ส่งติดฮาคิมิ แต่ยังได้ครับ อินเนสตาไปที่คิมิช คิมิชมาที่โรนลโด โรนลโดว่าไง โรนลโดช้าแล้ว วันไดสกัดได้นะครับ เอายังดักได้ สวย เมสซี่ไปที่คิมิช คิมิชเปิดมาให้โรนลโดมง เรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บอลจากทางขวานะครับ เปิดมาให้โรนลโดมงไปแล้วครับ นำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ยี่สิบสามนะ โรนัลโด มาที่วาลาวิช มาที่โรนัลโด ฮาคิมิได้บอล อ้าวสวย ดักได้ อ้าวแต่เขายังได้ครับ บอลอยู่ที่ฮาคิมิ มาที่โรนัลโด โรนัลโด หมุน หมุน โรนัลโด เปิดมา นอยเออร์ ออกมาสกัดไว้ได้ เจอรัด โอ้โห ยังติดเซฟ นอยเออร์ครับ เซฟได้สุดยอดเลยลูกนี้ นี่นะ โอ้โห ยังเซฟได้เฉยเลย แต่ว่าโกภาคนี้เหนียวจริงครับ เหนียวมาก เทรนต์ อ้าว นึกว่าเทรนต์จะเปิด วาลาฮวิด วาลาฮวิดเปิดเลยเหรอ เปิดมา โอ้โห เปิดทิ้งเลยครับ เปิดกะจะปั่นเข้าเลยเหรอ ช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน บอลเปิดมาที่คันเซโล ไปที่เบเกน เบเกนให้คันเซโล มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดให้อิเนสตา โอ้โห ช้าไปแล้วครับ เจอราร์ดดักได้ โรนลโดส่งที่วิเอรา วิเอราจะได้ไหม อ้าว ไม่ทันครับ เนย์มาร์ได้ แต่ก็ยังแย่งได้ อือหือ แต่ว่าออกนะ บอลอยู่ที่เคลลี่นี่ โอ้โห อยู่ที่ อ้าว เนย์มาร์ดักได้ เอ้ย เนย์มาร์ <laughs> ปูโยดักได้ อิเนสตามาที่โรนัลโด โรนัลโด อื้อหือ จะแทงง่ายแต่ไม่ทะลุนะครับ ติดเทรนต์ บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ โอ้โห สวยเจอราร์ดวิ่งมาแทรกทันนะ คันเซโล คันเซโล ไปที่โรนัลโด โรนัลโดให้อิเนสตา อิเนสตาว่าไง อิเนสตาให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ เนย์มาร์ โอ้จะใช้เนสตา อิเนสตายังได้อยู่ อื้อหือ แย่งกับเจอราร์ดอยู่นะครับ บรูโน่มาให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ว่าไง เนย์มาร์ส่งแทงติดคิมิช เมสซี่ได้บอล อิเนสตาให้เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่กระชากไปแล้ว กระชากไปแล้ว เมสซี่เปิดมา อือหือ อยู่ที่เนย์มาร์แล้วก็ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ครับผม บอลทะลุมาได้ไงเนี่ย จับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับ โอ้โหก็นี่นะ อ้าว นึกว่าเขาจะให้ดูซะอีก วาลาโฮวิชเขียครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ โอ้โหยิงสองเข้าสองเลยเหรอ มาครับต่างคนต่างกดพร้อม
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
โรนัลโดเป็นคนเคลียร์
Substitution on the field.
ไปที่เจอราร์ดเจอราร์ดมาที่เบเคนเบเคนมาที่ปูโย
Number ten,
ปูโยปูโยว่าไงหมุนแล้วก็ไปที่เบเคน
Cristiano
จ่ายมั่วซั่วไม่ได้ครับภาคนี้
Replace him is
คันเซโล
number twenty.
ไปที่เนมาเนมาไปที่โรนัลโดโรนัลโดให้อิเนสตาอิเนสตากระชากมาส่งมาให้โรนัลโดอือหือแต่เขายังดักได้บรูโน่บรูโน่ให้ใครฟอร์นันโดตอเรสตอเรสเปิดมาแต่ดักได้ด้วยปูโย ปูเอ้ยเออถูกแล้วดักได้ด้วยปูโย คิมิชเบลอๆนะครับมาที่เมสซี่เมสซี่ให้อิเนสตา อิเนสตาให้โรนัลโดโรนัลโดให้เจอราร์ดเจอราร์ดทำไงเจอราร์ดส่งเอ้าติดเคลินี่ครับ เอาแต่เรายังได้บอลอิเนสตาวางไงยิงด้วยขวาอือหือข้ามคานไปแล้วครับยิงแรงเกินไป เสียดายนะ ยิงแรงไปนิด กายจะยิงแบบปุ่มสีไอหลอดสีม่วง มาครับเจอราร์ดได้บอลมาที่เนมาเนมาให้ วาลาโฮวิชวาลาโฮวิชว่าไงครับวาลาโฮวิชส่งมาติดปูโยปูโย ส่งให้นอยเออร์มาที่คิมิช คิมิชให้เมสซี่
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
เมสซี่ให้อิเนส ตาอิเนสตาให้เมสซี่ไปแล้วครับเมสซี่ให้ที่โรนัลโดโรนัลโดให้อิเนสตาคืนอิเนสตาจะแทงให้คืนแต่โดนดักได้ เจอราร์ดมาแล้ว ที่บรูโน่บรูโน่ให้เนมาเนมาให้ใครครับตอเรสตอเรสเปิดมาแต่เบคเคนยังดัก สกัดไม่ได้ สวยครับเจอราร์ดมาที่วีราวีเอรา วีราว่าไงวีราให้เนมาช้าไปแล้วนะ เนมาให้คันคันมาแล้วครับ คันมาให้ที่เนมา เนมามาให้ที่โรนัลโดโรนัลโดให้อิเนสตาอิเนสตาหมุนตัว ส่งมาที่เมสซี่เมสซี่ว่าไงเปิดไปเสาสองเนมาชาร์จเรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ ลูกที่สองของเนมาแล้วนะครับ ยิงในนาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับโอ้โหเปิดอย่างสวยเลยนะลูกนี้ เปิดไซด์ก้อย ไปที่เสาสองนะ
Scorer for Barcelona
อ้าวไม่ใช่นี่หว่าเปิดทางขวานะครับไปที่เสาสอง
one minute is
<laughs> ตอนนี้นะครับนำแล้ว สามศูนย์ บอลมาที่ตอเรสครับตอเรสว่าไง ตอเรสมาให้ฮาคิมิสวยปูโยดักได้ ปูโยไปที่อิเนสตาอิเนสตาให้เมสซี่ เมสซี่อือหือ มันยังอยู่ที่เจอราร์ดมาให้เนมาครับเนมาเนมาล็อกไปเองครับสวย เนมากระชากกระชาก ส่งมาอือหือส่งติดเสียได้ ล็อกผ่านอย่างดีส่งไม่ดีนะครับ เอ็มบัปเป้ให้บรูโน่ บรูโน่ บรูโน่ว่าไง บรูโน่เจเวร่า อือหือ ส่งไม่ดีนะครับ หน่อยเออ จะส่งให้ใครดี ไปที่คิมิช คิมิช ไปที่เมสซี่ เมสซี่ให้เจอราร์ด เจอราร์ดฮะ ส่งติดแต่ก็ยังได้ มาที่อิเนสตา อิเนสตาให้โรนลโด โรนลโดให้อิเนสตา ตอนนี้บอลมาอยู่ที่คิมิชแล้วครับ อือหือ เสียจังหวะ เสียจังหวะแต่เราก็เปิดเข้าไปได้ อือหือ ติดวานได้ เนมาสวนแล้ว โอ้โห แต่เขาจ่ายไม่ดีครับ บอลย้อนหลัง อ้าว ติดส้นเท้าเขาอีก เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ส่งไปที่บรูโน่ บรูโน่ เปิดมา แต่เรายังดักได้ครับ อ้าว สไลด์ใส่เรา แต่เรา <laughs> รู้จังหวะ เอา จบไปแล้วครับ สามประตูต่อศูนย์ งงๆนะ ไม่ได้ดูเวลานะครับ โอ้กอดคอกันครับ ขอดูบรรยากาศหลังจบเกมนิดนึง อิเนสตา โบกมือท่าโคตรเท่ นี่ครับ ขอดูสถิติหน่อย เรายิงสี่ตรงกรอบสามเขาเหมือนกันนะครับ ยิงสี่ตรงกรอบสอง ส่วนเรตติ้ง อื้อหือ เนย์มาร์ได้เยอะสุด รองก็โรนัลโด แล้วก็รองก็เมสซี่นะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการเล่น ดิวิชั่น หก วันนี้ ต่อไปจะเป็น ดิวิชั่นอะไรก็ติดฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ